เรื่องร้อนเลยฮะ เรื่องของพี่เอ้ชุติมากับแฟนเก่าของเขาครับ คุณฟรองก์ครับ พี่กี้เรื่องนี้มันยังไงอะพี่
คือจะบอกว่ามีเรื่องราวของการไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอด
ครับ
ว่าอดีตคนรักก็คือพี่เอเนี่ยเอารถเอาบ้านไปตอนเลิกลากันไปแล้วไม่ผ่อน 5 เดือนปรากฏว่าก็มีการทวงเจ้าหน้าที่ทวงเงินไปทั้ง
อืม
จะติดแบ็คลิสต์แล้วเพราะว่าไม่จ่ายต่อเนื่องแต่ว่าเราฟังจากปากคุณฟรองก์ไปพี่เอชุติมาบอกเลยว่า โฟนอินเข้ามาในรายการคุณปอบเปี๊ยะด้วยนะ
ครับ
คุยทุกดราม่างานนี้บอกเลยว่าอย่าฟังความข้างเดียวรอฉันด้วยเดี๋ยวฉันจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นแต่ว่าพูดหลังจบคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้บอกเลยว่า The Time Machine ทำให้คอนเสิร์ตนี้หลายคนจับตามองมากๆช่วง talk นะคะมีพี่ฮันนี่พัสสอนมีพี่บุ๋มตีรักนะคะแล้วก็มีทีสเกิร์ตในบางช่วงบางตอนพูดถึงในเรื่องราวของที่มาที่ไปของพวกเราที่เป็นนักร้องแต่เสียดายไม่ร้องเพลงนี้เพลงลืมบุญคุณปรากฏว่าเพลงสำนึกบุญคุณปรากฏว่าท่อนเนี้ยประโยคนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะพี่เอเหน็บแนมเรื่องราวความรักเก่าหรือเปล่า
อืม อืม
เรามีคลิปบางช่วงบางตอนเชิญค่ะ
เชิญครับ
ได้ช่วยคนแต่งเพลงนะคะบอกหลายคนคิดว่าในช่วงคีตาเรคคอร์ดเฟื่องฟูจะมีอัลบั้มเกี่ยวกับสารพัดสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นงูนะคะไม่ว่าจะเป็นแมงมุมนะคะเสือแล้วก็มนุษย์หมาป่าแต่จริงๆแล้วนะคะยังมีเพลงช้าๆตัวเองอะค่ะมีอยู่เพลงหนึ่งที่ชอบที่สุดเป็นเพลงช้าๆจริงๆอยากจะร้องมากแต่วันนี้ไม่ได้ร้องให้ทุกคนฟังเป็นเพลงที่เอ๊มีโอกาสได้ช่วยคนแต่งเพลงนะคะบอกเล่าประสบการณ์ให้ฟังเพลงนี้เป็นเพลงที่เอชอบจริงๆแต่ไม่ได้ร้องเสียดาย
อะไร ชื่อเพลงอะไรเหรอตัวเอง
สำนึกบุญคุณค่ะ
เพลงนี้มันคุ้นๆหูยังไงไม่รู้ใช่ที่ตอนนี้เป็นข่าวอยู่หรือเปล่าเพลงเนี่ยข่าวหน้าหนึ่ง
เบาได้เบาเดี๋ยวค่อยฟังทีเดียวแล้วกันนะคะ
ในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทของเอชุติมานายนานะคะบุ๋มขอกอดให้กำลังใจเอเอามาเรามากอดกันแล้ว กอดค่ะเพื่อน ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพี่เอด้วยนะคะ
มาฟังเพลงซึ้งๆนะโดยที่วันนี้ไม่ได้ร้องแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องๆร้องเพลงซึ้งๆต่อแล้วกันค่ะมอบให้น้องๆค่ะ
โอ้ยสีสันเนาะน้องโอ้เพื่อนฉันโอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ
หลายคนคิดว่าในช่วงคีตาเรคคอร์ด
บางช่วงบางตอนของคอนเสิร์ตนะ The Time Machine แต่งานนี้บอกเลยว่าต้องรอนะคะเพราะว่าจบคอนเสิร์ตแล้วเพราะฉะนั้นพี่เอเขาจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวหรือใดๆเลยต้องติดตามเดี๋ยวห้องข่าวบันเทิงเรามาเล่าสู่กันฟังนะคะ
น่าจะชี้แจงเร็วๆนี้เนี่ยเนาะ
น่าจะวันนี้แหละพี่
ครับผมส่งกำลังใจนะครับ
ครับ